โอเค ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุก ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับรายการ Master Channel อยู่ผม M Master นะครับ เออตอนนี้อยู่กับ ซี เค Gamer Y นะครับเดี๋ยวว่าเป็นไงวะนี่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 ใช้เกาะเกาะโซ่เหมือนผมเลยครับ ก็คือผมวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเลยนะแป๊บนึงครับ ถามพี่เขาก่อน เซิร์ฟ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  โอเคนี่ก่อน โอเค นี่ นี่คือการบัก ตึบตึบตึบผมไม่ได้กดนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปรับมุมกล้องกล้อง นี่ครับ เออ ก็ของคนไหนอะ เซิร์ฟคาพีอีเหรออินโปรเซิร์ฟคาพีอีน่าจะใช่นะครับ ไม่ใช่ โพสต์ใต้เฟซกูไหมครับเหรอเออ อันนี้จะมาทำอะไรกันดีครับพี่พี่ซีเค ต่อยเขาไปทั่ว แล้ววันนี้ เราจะมาทำอะไร เรา โอเค เขาโปรโมท เออ ทัวร์ อะไรทัวร์ทัวร์คืออะไร คืออะไรทัวร์เหนียวเลยสัตว์ อ่า เล่นพีพี นำเลยครับ โอเคครับมันนำเลยนำไปเลยครับนำไปเลย ผม เดี๋ยวว่าอ๋อเดี๋ยวนะ โอเคครับเออพระเจ้านี่เหรอพี่ ทางไหนอะ <laughs> ทางไหนพี่ ครับทางไหน กำคืออะไรครับ โอ้โหชิบหายมาผิดทาง คืออะไรครับพี่บอกผมหน่อยคืออะไร อะไรอะไรยังไง แอด เออมี มีอะไรเล่นบ้างครับ คืออะไรครับ พี่ครับพี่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 ไปทางมันตันเปล่าตันดิเฮ้ยทำไมผมมันตันน่ะ พี่ผมไปไม่ได้ เอ๊ะพี่ครับผมไปไม่ได้ เซิร์ฟไม่โหลด ผมไปไม่ได้ โอเค ต้องสมควรก็น่าจะแรงครับ จะเออ โอเคครับ เดี๋ยว ครับ โอเค เดี๋ยวมาใหม่ครับ โอเคเข้าใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ให้ ไอ ดี เซิร์ฟ เอ้ย ให้รหัสเซิร์ฟไปใต้ใต้คลิปนะครับ โอเค ล็อกอินใช่ปะเอ้ย วิ่งไงได้ปะ ได้เลยสิเดี๋ยววะ ทางไหนวะ หึ พี่ขับทางไหน พี่ทางไหน โอเคทางนี้ เอ๊ะ ทางไหนวะ อ๋อ ลืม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 ครับลืมลืมลืมเออไปชาจอด นี่คืออะไร กดห้าม โอ พี ยศ เออแร่ไอเทมต่างๆเออกดของเพลเยอร์นี่กดเลย กดอะไรวะอ่านไม่ออก นี่ครับ อันไหนครับ อันไหนครับ ว้าวโอ้พระเจ้า โอเคครับ ผมจะเอาผมจะให้ดีไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค พี่ก็ทำอะไร พี่ครับยืนอื่นทำอะไรครับ พี่ พี่ครับ โย พี่ โยดี พี่ พี่ โอเคครับ เซิร์ฟไหนพี่ ชื่อเพื่อน อ๋อ มาดูนี่นี่เอง ชื่อเพื่อน ชื่อเพื่อนข้อความกระซิบ โอเค คำสั่งแคน ออกแคน นี่เงินผมเหลือเท่าไหร่ครับตอนเนี้ยแบบ มีแคนด้วยหรอ อัพ อะไรวะเอา B อยู่ไหน อะไร B A L เนี่ยครับ โอ้โห เหลือศูนย์ ตอนแรก คนเข้าเกมมาจะได้เงินคนละร้อยบาท นะ ผมไปซื้อดาบเดมอนแล้ว โอเค อือหือ ใครเนี่ย ยุ่งพี่ซีเคโอ้โอ้ตาแดง เอ้ย ตาฟ้า เอ้ย เอ๊ะสวัสดีจ้าพี่ พี่ พี่เขายืนทำอะไร ยืนมองป้ายเหรอ โอเคครับ แป๊บนะ เออ โฮม ดูรายชื่อ เสร็จไปเสร็จบ้าน กลับไปจุด ที่ตายล่าสุด อ๋อ แบ็ค กลับสปาจุดเกิด โอเค S P A W N เนาะ ลองดูดิ เออ อะไรนะ S P W W A N ปะพี่พี่ผมค้างอุ้ย เจ็ดโด เจ็ดโด ไม่ได้ค้างธรรมดาครับผม จุดเกมเลย โอ้โหพระเจ้า สุดสปาวนั่นแหละ โอเค รอสักครู่นะครับโอเคจะอ่ะโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวผมคัดตอนเข้าเกมได้กันนะครับอ่าโอเคก็ เดี๋ยวจะนี่ให้ดูครับ ทิ้งแป๊บ คือผมเป็นอะไรไม่รู้ครับผม อ๋อโอเคโอเคไป นี่ครับก็ไอ ที่เซิร์ฟ จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับอุ้ย B สองสามสองสามสอง เนี่ยส่วนไอ้ password ปะถูกปะ โอเคครับก็สองสามสองสามสองโอเคนี่ใส่ชื่อใส่ชื่อเตียงครับ คือผมเป็นอะไรเมื่อกี้นี้ อ๋อเข้าใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร login เจ็ดเจ็ดหกโอเคเดินได้เหมือนเดิม ได้ปะ โอเคแป๊บนึง คือเครื่องผมจะไปช้ามากเลยนะล็อก โอเคแล้วก็รหัส โอเคปะ ทำแล้ว พี ซี เค อยู่ไหนวะ เฮ้ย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  skin bug หรือว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skin bug หรือว่าไง อะไรยังไงเออจะ เฮ้ย แป๊บนะ นี่มัน skin มัน bug หรือว่าไง เฮ้ยนาย เดี๋ยว คืออะไรยังไง โอ้โห ผมเหลือคุณสองคนแล้วนี่ เฮ้ย งงแล้วครับ เอออาชาแมงเถอะ แล้วหาพี่ซีเคแป๊บหนึ่ง เปรี้ยวอ่ะเฮ้ย อ๋อ ดีดดีดดีด นี่ไงพี่ซีเคไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไหนวะ โอเคแล้วโอเคหนึ่งคน ซื้อ item ที่จะ enchant แล้วแต่ที่ enchant โอเคเอา อ๋อ item ที่จะ enchant แล้วแต่ตัวที่ enchant โอเค อ้าว งงแป๊บ โอเค เฮ้ย skin bug อีกคนหรือว่าไง อะไรมันใส่ skin กูได้ไง หรือว่ามัน bug ที่ skin อย่างเดียว ผมไม่มีทำแล้วครับโดดเล่นแม่งสัตว์ นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับสวัสดีครับทุกคน คนคนคน ผมว่า skin เอ้ยพี่ซีเคเข้ามาแล้ว พี่ซีเคพี่พี่พี่สวัสดีจ้า พี่พี่ครับพี่ครับพี่พี่ซีเคครับ เกมหลุดครับเกมเด้ง โอเคก็ขอบะอ่า พี่พี่จะหนีไปไหนเนาะพี่พี่จะหนีไปไหน โอเคครับก็ขอบายกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเย่พี่จะบังหน้าผมไหมเนี่ย โอเคเดากุย